ผู้หญิงคนนี้จับแฟนของเธอขังไว้ในกระเป๋าเดินทาง 11 ชั่วโมงจนตาย ทำไปทำไมอะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มะนาวจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามช่องของมะนาวเล่าเรื่องไว้ด้วยนะคะ
คำเตือน เนื้อหามีความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2020 ซาร่าอายุ 42 ปีได้จับแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าจอชยัดลงไปในกระเป๋าเดินทาง จนถึงเช้าวันต่อมาซาร่าได้เปิดกระเป๋าเดินทางออกแล้วพบว่าจอชนอนแน่นิ่งไปซะแล้ว ด้วยความตกใจซาร่าจึงโทรหาตำรวจแล้วโกหกกับตำรวจว่าเมื่อคืนเขาได้เล่นซ่อนแอบกับจอชแล้วซาร่าได้บอกกับตำรวจว่าจอชได้เข้าไปแอบในกระเป๋าเดินทาง แล้วซาร่าเองคิดว่าจอชคงออกมาได้เธอก็เลยไปนอน ด้วยความบริสุทธิ์ใจซาร่าได้ยื่นโทรศัพท์มือถือของตัวเองให้กับตำรวจเพื่อตรวจค้น แต่ว่าหลังจากที่ตำรวจได้ตรวจค้นมือถือของซาร่าก็ได้พบกับตำรวจได้พบกับวิดีโอที่ซาร่าถ่ายไว้เมื่อคืนกับจอชแล้วในวิดีโอนั้นซาร่าเมามากๆ ในวิดีโอซาร่าได้หันกล้องไปที่กระเป๋าเดินทาง แล้วรู้ไหมว่าได้ยินเสียงของจอชตะโกนร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากกระเป๋าด้วย อีกทั้งซาร่ายังหัวเราะในวิดีโอแล้วก็พูดว่านี่ก็สมควรแล้วที่เธอทำกับฉันที่เธอนอกใจฉัน จากการชันสูตรพบว่าจอชเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามตัวเต็มไปหมด ตำรวจก็เชื่อว่าซาร่านั่นแหละที่เป็นคนยัดจอชเข้าไปในกระเป๋าเดินทางจนขาดอากาศหายใจตาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนนี้เคยมีคดีทำร้ายร่างกายกันด้วย สุดท้ายซาร่าถูกตั้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยศาลไม่ให้ประกันตัวและสั่งจำคุกทันที ก็สมควรแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มะนาวอยากจะฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ ว่าเราไม่สมควรที่จะสนับสนุนความรุนแรงในทุกรูปแบบนะคะ สุดท้ายนี้ใครมีเรื่องอะไรที่อยากให้มะนาวเล่าให้ฟังสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของมะนาวเล่าเรื่องไว้ด้วยนะคะ